ไอน์สไตน์เคยกล่าวไว้ว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ แล้วประโยคนี้หมายความว่าอย่างไร วลีเด็ดของอัลเบิร์ตไอน์สไตน์ในนี้น่าจะเป็นที่รู้จักกันดี และเป็นประโยคที่ใครที่อาจจะได้เกรดไม่ดีสมัยเรียนใช้กันขำๆเพื่อปลอบตัวเอง ซึ่งเราเองก็เคย แต่ประโยคนี้ถ้าทำความเข้าใจกับมันจริงๆ มันจะช่วยปลดล็อกศักยภาพที่แอบซ่อนอยู่ในมนุษย์ทุกคนได้ โดยเฉพาะในยุค AI ที่เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น วันนี้เราอยากจะมาแบ่งปันการวิเคราะห์ของประโยคนี้ในแบบที่เราเข้าใจ ก่อนอื่นเลยอะไรคือความรู้อะไรคือจินตนาการ ความรู้คือข้อมูลทั้งหมดในโลกภายนอกที่มนุษย์เราสามารถวัดบันทึก ศึกษา เปรียบเทียบ ทดลองและทำซ้ำได้ ทุกศาสตร์ที่มนุษย์ศึกษาคือความรู้ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นคณิต วิทย์ ภูมิศาสตร์ ดาราศาสตร์ สังคมศาสตร์ หรือแม้กระทั่งศาสตร์ด้านการเงิน การลงทุน บริหารธุรกิจ ส่วนจินตนาการคือขุมพลังในการสร้างสรรค์ที่สามารถเสกอะไรใหม่ๆที่ยังไม่มีในโลกภายนอกให้ออกมาได้ ยกตัวอย่างเช่นสมาร์ทโฟนเครื่องนี้ ก่อนที่สมาร์ทโฟนเครื่องแรกจะมาอยู่ในมือของทุกคน สตีฟ จ็อบส์ได้เห็นสิ่งนี้ในจินตนาการของเขาแล้ว หลังจากนั้นสตีฟ จ็อบส์ก็ได้นำสิ่งที่เขาเห็นในจินตนาการมาให้ทีมวิศวะโปรแกรมเมอร์ดีไซเนอร์ที่เต็มไปด้วยความรู้ในการสร้างสรรค์สิ่งนี้ให้มีอยู่จริงในโลก จนมาเป็นสมาร์ทโฟนที่อยู่ในมือของพวกเราในที่สุด เวลาไอน์สไตน์กล่าวว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ เขาไม่ได้หมายความว่าความรู้ไม่สำคัญ เพราะความรู้นั้นเป็นเหมือนอิฐบล็อกหรือวัสดุก่อสร้างที่เราใช้สร้างบ้าน แต่วัสดุก่อสร้างมันไม่สามารถรวมตัวกันเป็นบ้านเองได้ ก่อนจะมาเป็นบ้านแต่ละหลัง เราต้องเห็นบ้านที่สำเร็จในจินตนาการของเราก่อน ดังนั้นการที่เราจะสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆขึ้นมา เราต้องใช้จินตนาการ เพราะความรู้อย่างเดียวมันเป็นเพียงแค่ข้อมูล เป็นเพียงวัสดุก่อสร้าง เราคิดว่าความเข้าใจตรงนี้นั้นสำคัญมาก โดยเฉพาะในยุค AI ที่ในที่สุดมนุษย์ก็สามารถสร้างเครื่องมือที่สามารถให้ความรู้ที่มีอยู่มหาศาลบนโลกนี้มาอยู่ในมือของทุกคนได้ เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติที่ทุกคนสามารถเข้าถึงวัสดุก่อสร้างทั้งหมดได้อย่างเท่าเทียมกัน แต่สิ่งที่ AI ไม่มีและเป็นพลังวิเศษที่มนุษย์ทุกคนมี นั่นก็คือจินตนาการ เลยเราเชื่อว่าต่อไปนี้เพื่อที่อยู่รอดในยุค AI และใช้ประโยชน์จาก AI ได้อย่างเต็มที่ พวกเราควรฝึกฝนจินตนาการที่เป็นเอกลักษณ์ของมนุษย์ให้แข็งแรง เช่นการคลอดสิ่งที่มีอยู่ในตัวเรา ผ่านกิจกรรมสร้างสรรค์ต่างๆ เช่นการวาด เขียน เล่นดนตรีต่างๆ นานา อีกอย่างที่สามารถฝึกจินตนาการได้คือการเสพสื่อที่มีช่องว่างให้จินตนาการของเราได้เติมเต็ม เช่นการอ่านหนังสือที่สมองของเรานำคำต่างๆที่ร้อยเรียงด้วยภาษามาเติมเต็มเป็นภาพหรืออะไรที่ให้ความหมายและความรู้สึกกับเราด้วยจินตนาการของเรา สุดท้ายนี้อยากให้ทุกคนลองจินตนาการตามดูนะ ว่าความรู้และจินตนาการสำคัญอย่างไรต่อเราแต่ละคนในระดับบุคคล อยากให้จินตนาการว่าพวกเราทุกคนคือเมล็ดต้นไม้เมล็ดหนึ่ง ผืนดินที่เราอยู่คือสภาพแวดล้อมของเรา ความรู้ต่างๆ เป็นเหมือนน้ำปุ๋ย แสงแดดที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของเมล็ดเรา และจินตนาการของเราเป็นตัวกำหนดว่าเมล็ดของเราจะเติบโตเป็นต้นไม้แบบไหน ถ้าเราอยากจะเป็นไม้ยืนต้นที่แข็งแรง นอกจากจินตนาการแล้ว เราต้องให้สารอาหารหรือความรู้ต่างๆให้เพียงพอ ไม่งั้นอาจจะเป็นได้แค่ไม้อ่อนต้นเล็กๆต้นหนึ่ง ในมุมกลับกันถ้าเมล็ดของเราไม่มีจินตนาการ ไม่มีภาพเป้าหมายว่าจะโตขึ้นไปเป็นต้นไม้แบบไหน เราจะให้น้ำให้ปุ๋ยแทบตาย เมล็ดของเราก็ไม่สามารถงอกขึ้นมาได้